รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate The First Ultimate The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต กลาเซียเอ็กเพรส
สวยงามมากๆ แล้วก็มีความสุขทุกวินาทีครับที่เพชรอยู่ในประเทศนี้ ประเทศนี้เป็นประเทศที่ผมฝันตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลยนะครับ ภาพของเทือกเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ ยอดเขาที่สูงจนเสียดฟ้า นี่คือการเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิตของผมครับ เทือกเขามงบลองครับที่เขาบอกว่าเป็น Top of Europe ที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่อากาศดีที่สุดในโลกเลยครับ และ Trip นี้นะครับเราเดินเส้นทางแมทเทอร์ฮอร์น Region ครับเป็นสวิตเซอร์แลนด์ในอีกหนึ่งมุมที่คนไม่ค่อยจะรู้จักนะครับ เหมือนภาพวาดเลยอะดูดิ โอ้รอที่จะได้เห็นยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์น ถึงจะพลาดอะไรไปหลายอย่าง แต่ก็ได้รับกลับมาหลายอย่างเหมือนกัน ถ้าได้ลองมาเห็นกับตา ผมรับประกันได้เลยว่า คุณจะต้องตกหลุมรักที่นี่เหมือนกับผมแน่นอนครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก บนเส้นทางการเดินทางท่ามกลางวิวทิวทัศน์อันงดงามตระการตาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จากเมืองบริกเราเดินทางกันต่อมาที่เมืองที่มีชื่อว่าเมืองซาสเฟ่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ สัปดาห์ที่ สอง ของสวิตเซอร์แลนด์ครับ สัปดาห์นี้ยังอยู่กับ Petch Tawan เช่นเคยนะครับ ผมเดินทางนะฮะออกมาจากเมืองบริกครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาใครได้ดูบ้าง ใครยังไม่ดูไปย้อนดูใน YouTube ได้ ส่วนใครที่มา Trip นี้ครับ น้องน่ารักมากเลยอ่ะส่วนใครมา Trip นี้ครับผมย้ายเมืองมาแล้วออกจากเมืองบริกเนี่ยนะครับเดินทางรถไฟ แล้วก็นั่งรถบัสผ่านมาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเราก็มาถึงอีกหนึ่งเมืองที่คนไทยไม่ค่อยได้มาเที่ยวกันแต่เมืองนี้มีความสำคัญมากๆเราลงใต้มากันที่เมืองซัสเฟนั่นเองครับเมืองนี้ครับสวยงามมากจนได้รับฉายาว่าไข่มุกแห่งเทือกเขาแอลป์นั่นเองครับที่นี่ครับจะสวยงามอย่างไรและทำไมผมต้องแต่งตัวที่ดูแบบว่าหนาวขนาดนี้นะฮะเตรียมพร้อมขนาดนี้ตรงนี้ประมาณสิบกว่าองศาแต่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีติดลบได้เลยวันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันครับว่าอากาศติดลบบนเทือกเขาเนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างไรจะขาวโพลนหรือเปล่าตามมาเลยครับ น้องๆไปไหนแล้วเนี่ย เด็กๆไปไหนละ
ซาสเฟ่คือชื่อของหมู่บ้านเล็กๆในเมืองวิสทางตะวันตกเฉียงใต้ของสวิตเซอร์แลนด์มีประชากรราว หนึ่งพันหกร้อย คนเท่านั้นครับ มีชื่อเสียงจากทำเลที่ตั้งซึ่งแวดล้อมไปด้วยภูเขาสูงเสียดฟ้ามากถึง สิบแปด ลูก ทำให้ซาสเฟ่เนี่ยกลายเป็นปลายทางยอดฮิตสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกีฬาฤดูหนาว ถึงขั้นได้รับฉายาว่า The Pearl of Alps หรือไข่มุกแห่งเทือกเขาแอลป์เลยทีเดียวครับ
เมืองนี้ครับก็เป็นเมืองที่อย่างที่ผมบอกไปครับสวยงามมากๆแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะฮะการสร้างอาคารการสร้างบ้านเรือนของเขาเนี่ยมันจะเป็นไปด้วยไม้ครับคงความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นสวิตเซอร์แลนด์หรืออากาศหนาวๆดั้งเดิมไปเลยและบางอาคารอาจจะมีอายุมากกว่าสองร้อยปี คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่าบ้านอาคารบ้านเรือนของเขาเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยจะถูกแบ่งกระจายเนี่ยไปตามบริเวณบนเขาอยู่ที่พื้นบ้างนะฮะแล้วก็เมืองเมืองนี้ก็จะถูกล้อมไปด้วยขุนเขาเหมือนกันเหมือนกับเมืองบริกเลย มาในเมืองซาสเฟ่นะครับเมืองนี้มีไฮไลท์อย่างหนึ่งครับคือเราสามารถนั่ง cable car ครับแบบนี้ขึ้นไปข้างบนได้ครับโดยจุดหมายของเราที่เราจะไปในตอนนี้นะฮะเราจะไปทานอาหารกันครับเราเนี่ยขึ้นจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ยาวขึ้นไปเคเบิลนู้นเสาขึ้นไปข้างบนแล้วมันขึ้นไปอีกครับเท่ากับว่าเราจะมาเหนือเมฆครับเราจะไปเหนือเมฆเหนือหมอกกันอ่ะตื่นเต้นพอสมควรเดี๋ยวตามไปดูครับว่าเมื่อเราขึ้นไปบนสูงๆอากาศหนาวๆและไปเหนือเมฆจะบรรยากาศสวยงามขนาดไหนครับและร้านอาหารจะเป็นอย่างไรติดตามครับตามมาเลย มองลงไปข้างล่างเห็นเมืองแบบซัดเฟ่แบบเล็กๆเลยฮะแต่สังเกตอย่างหนึ่งนะผมว่าการจัดวางผังเมืองของเขาการคุมโทนสีตึกของเขาเนี่ยสีอาคารเนี่ยสวยมากสีขาวสีน้ำตาลสีครีมอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่นี่เหนือเมฆเลยเป็นถนนนะเหมือนจะเป็นถนนแต่ก็ไม่ใช่น่าจะเป็นแบบ เป็นแม่น้ำอะไรเงี้ยเหรอธารน้ำแข็งอะไรเงี้ยเหรอ ขึ้นมาในระยะที่สองครับสถานีเนี่ยโอ้โหสวยมากขึ้นมาตอนแรกเนี่ยเรายังเห็นแบบเป็นเมืองข้างล่างพอผ่านหมอกผ่านเมฆมาครับนี่ดูด้านหลังลงไปดิเหมือนแบบเราขึ้นมาอยู่ในอีกโลกโลกนึงอ่ะอยู่ในดาวอังคารหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ imagine แบบจินตนาการไปเรื่อยเนาะฝั่งนู้นครับเป็น glacier ครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเทือกเขาแอลป์นะฮะยาวไปเลยอยากเห็นแล้วครับว่าไข่มุกแห่งเทือกเขาแอลป์เนี่ยจริงๆเป็นอย่างไรผมว่าคือตรงนี้แหละเนี่ยดูดิ เราออกมาจากสองสถานีแรกนะครับที่เราขึ้นกระเช้ามาเนี่ยผมแปลกใจมากเพราะว่าพี่ไกด์เนี่ยเขาบอกผมว่าเราจะต้องนั่ง metro ครับขึ้นไปอีกเพื่อไปถึงสุดยอดของข้างบนตรงนั้น เฮ้ยถ้างั้นผม อนุมานได้เลยไหมครับว่านี่คือรถไฟที่สูงที่สุดในโลกนั่นคือความจริงครับนี่ฮะเรากำลังจะไปนั่งรถไฟที่สูงที่สุดในโลก ออกเคลื่อนตัวแล้วครับรถไฟที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในโลกไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปลายทางจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าต้องสวยงามแน่นอน คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาอ่ะเป็นพื้นที่ที่ไม่ติดทะเลแล้วเขาเนี่ยทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เมืองต่อเมืองเนี่ยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยสามารถเข้ามาในเมืองเขาได้เขาใช้การตัดภูเขาครับผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สืบมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตัดภูเขาเพื่อข้ามไปอีกเมืองเมืองหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันตัดภูเขาเพื่อขึ้นไปถึงจุดข้างบนนั่นเองครับ เราเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วครับนี่ฮะคือสถานีสุดท้ายที่เราขึ้นมาตอนนี้เขาก็จะมีคนมารออยู่ว่าแบบเขาจะกลับลงไปข้างล่างถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะมันจะมีพวกนักกีฬาที่เขาแบบขึ้นมาเล่นสกีกันเยอะมากเลยฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะที่เขาแบบน่าจะเล่นสกีกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อากาศนี่คือยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงๆครับแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากเห็นที่สุดคืออยากเห็นวิวข้างนอกฮะ ไปเราไปดูวิวกันหน่อยดีกว่าไป ว้าวคุณผู้ชมครับพูดเหมือนเวอร์นะแต่ว่านี่คือการเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิตของผมครับ complete แล้วครับเห็นหิมะครั้งแรกครับโอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผม Petch Tawan เองนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่งาน Music in the Garden ครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราจัดงานกันที่จุฬาเซ็นจูรี่พาร์คนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับที่พนักงานของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับทำงานกันได้อย่างเต็มที่และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองครับและอีกทั้งนะครับยังเป็นการพบปะสังสรรค์รวมไปถึงได้พบเจอกับผู้บริหารอย่างเป็นกันเองด้วย ซึ่งคุณแซลลี่โอฮาร่าครับ ซี อี โอ of กรุงไทยแอคซ่าไลฟ์และคุณบุปผาวดีโอวรารินครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายทรัพยากรบุคคล และภาพลักษณ์องค์กรและการสื่อสารองค์กรนะครับจะเป็นผู้ให้การต้อนรับคุณฮัสซัน เอลซาบราวิชิ ซี อี โอ ของ AXA International Market และผู้บริหารจาก AXA นั่นเองครับ งานนี้ครับเราจะได้สนุกสนานท่ามกลางบรรยากาศสุดชิลกันอย่างเต็มที่นะครับรวมไปถึงเรามีคอนเสิร์ตจากนักร้องชื่อดังนะครับอย่างคุณปามี่นะครับจะมาเป็นผู้ร้องเพลงท่ามกลางบรรยากาศสุดชิลแบบนี้นะครับและงานในวันนี้จะมีอะไรสนุกสนานบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามความสุขด้านในกันเลยดีกว่าครับ ภายในงานเนี่ยก็ยังมีตลาด Green Market ที่ผู้เข้าร่วมจะได้ไปเดินช็อปสินค้ารักโลกกันด้วยนะครับ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทางบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตให้ความสำคัญครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีบูธที่น่าสนใจเนี่ยสำหรับคนที่เป็นสายรักสุขภาพด้วยครับ มีบูธตรวจสุขภาพให้ได้เช็คร่างกายกันอีกด้วย ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวล่ะครับ
เราอยากจะจัดบรรยากาศที่จะทำให้ทุกคนมีโอกาส relax เราจะเติบโตไปด้วยกันกับกรุงไทยแอคซ่าค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ Enjoy tonight.
บรรยากาศร่มรื่นนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ อาหารก็อร่อยค่ะ
ต้องขอบคุณบริษัทกรุงไทยแอคซ่านะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้กับพนักงาน เพราะว่าในส่วนของพนักงานก็คือแบบทุ่มเทให้กับบริษัทเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบบริษัทตอบแทนนะคะ เพื่อมอบความสนุกแล้วก็ความสุขให้ค่ะ วันนี้เหรอคะ lucky draw เลยค่ะ ก็เป็นผู้โชคดีได้ iPhone สิบห้า Pro Max นะคะ
ต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะครับ กับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับ สามารถติดตามกิจกรรมเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage ของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย แอคซ่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อย่าลืมนะครับ สามารถโทรได้ด้วยนะ หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ วันนี้ผม Petch Tawan ครับ ขอตัวลาไปก่อนกับบรรยากาศสุดชิลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปชิลด้านในต่อด้วยวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
The First Ultimate ขอพาทุกท่านเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์รูปแบบใหม่ พบกับที่สุดของความสวยงามกับรัฐวาเล พาทุกท่านนั่งรถไฟชมวิวยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นมงกุฎแห่งสวิตเซอร์แลนด์ สัมผัสความน่ารักของหมู่บ้านซาเฟ่ไข่มุกแห่งเทือกเขาแอลป์รับประทานอาหารพร้อมชมวิวสุดอลังการ บนภัตตาคาร สามร้อยหกสิบ องศา ที่มิดอลาลีนผ่อนคลายที่ลอยคาบาดเมืองแห่งบ่อน้ำพุร้อนท่ามกลางภูเขา และปิดท้ายด้วยความเป็นที่สุดกับธารน้ำแข็งอันดับหนึ่งของเทือกเขาแอลป์ทั้งหมดนี้ในราคาสุดพิเศษ เฉพาะแฟนรายการจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น โทรเลย ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม หก
เราจะสามารถเดินลงไปได้เรื่อยๆ ไปดูงานแกะสลักน้ำแข็งของมนุษย์ครับ ที่เขาเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานกันเอาไว้ เป็นเมืองที่มีทิวทัศน์นะครับ มีความงดงามของเทือกเขาแอลป์สมชื่อจริง ๆ ครับ ที่ได้สมญานามว่าไข่มุกแห่งเทือกเขาแอลป์เครื่องดนตรีนี้นะครับชื่อว่าอาพรอนนะครับผมจริงๆตอนแรกเนี่ยเขาเป็นเครื่องส่งสัญญาณข้ามภูเขาครับ เฮ้ย โอ้โห Amazing มากครับ